ไซคลอป ยักษ์ตาเดียวกินคนในตำนานกรีก ไซคลอป แปลว่า ดวงตากลมโต เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานกรีก ถือเป็นยักษ์ที่มีขนาดเล็กที่สุด โดยมีความสูงเพียง สามถึงสี่ เมตร แต่มีความแข็งแกร่งมาก หนังหนาและเหนียว อาวุธธรรมดามักจะไม่มีผลกับพวกมัน รูปร่างหน้าตาของไซคลอปจะคล้ายกับมนุษย์ แต่ที่ต่างออกไปก็คือ ดวงตาขนาดมหึมาดวงเดียวที่อยู่ตรงกลางหน้าผาก ว่ากันว่า ดวงตานี้สามารถทำให้มนุษย์รู้สึกหวาดกลัวหรือเสียสติได้ หากเป็นคนที่จิตใจอ่อนแอ ไซคลอปถูกแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกมีพลังแห่งสายฟ้า มีฝีมือในด้านช่างเหล็กและมักจะถือค้อนอันใหญ่ ปกติแล้วจะตีอาวุธต่างๆให้เหล่าเทพ ส่วนไซคลอปประเภทที่สอง จะอาศัยอยู่ตามถ้ำ มีนิสัยป่าเถื่อนค่อนข้างโง่เขลา ใช้กระบองเป็นอาวุธ เลี้ยงฝูงแกะไว้กินและกินมนุษย์เป็นอาหารหลัก ตำนานเกี่ยวกับไซคลอปที่โด่งดังที่สุด กล่าวถึงวีรบุรุษชื่อ โอดิสซิอุส กับไซคลอปที่ชื่อว่าโพลีฟีมัส โอดิสซิอุส วีรบุรุษแห่งสงครามโทรจัน แล่นเรือพร้อมกับสหายร่วมรบกลับบ้านเกิดเมื่อสงครามจบสิ้นลง ทว่าในระหว่างนั้น โอดิสซิอุสและสหายต้องพบเจอประสบการณ์อันโชคร้ายต่างๆนานา จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดอยู่หลายครั้ง หนึ่งในนั้นก็คือการได้พบเจอกับไซคลอปกินคนโพลีฟีมัสตนนี้ โอดิสซิอุสและสหายแล่นเรือขึ้นเกาะแห่งหนึ่ง และถูกโพลีฟีมัสปิดถ้ำขังพวกเขาไว้ มันจะค่อยๆกินคนไปวันละคนสองคนจนหมด โอดิสซิอุสพยายามหลอกล่อและหาทางหนี โดยแกล้งผูกมิตรกับโพลีฟีมัส และไม่ได้บอกว่าตนเป็นใคร จากนั้นโอดิสซิอุสก็สามารถหลบหนีออกจากถ้ำได้สำเร็จ โดยจัดการกับดวงตาที่เป็นจุดอ่อนของโพลีฟีมัส ทำให้มันมองไม่เห็น ได้แต่ร้องโวยวายให้ไซคลอปตัวอื่นๆมาช่วย เมื่อเหล่าไซคลอปมา โพลีฟีมัสก็บอกว่าไม่มีใครทำร้ายตน พวกไซคลอปจึงเข้าใจว่าโพลีฟีมัสเป็นบ้า และไม่ได้ช่วยจับโอดิสซิอุสที่หลบหนีออกจากเกาะ ด้วยความฉลาดในการใช้ชื่อปลอมนี้เอง จึงทำให้โอดิสซิอุสและสหาย สามารถหนีรอดจากการถูกโพลีฟีมัสจับกินได้ บางตำนานก็กล่าวทิ้งท้ายว่า เนื่องจากโพลีฟีมัสเป็นลูกของเทพเจ้า มันจึงสามารถสาปแช่งโอดิสซิอุสได้ ทำให้โอดิสซิอุสต้องเร่ร่อนไปทั่วท้องทะเล กว่าจะได้กลับบ้านเกิดก็อีกหลายสิบปีให้หลัง
เชนเจลลิง ลูกปีศาจที่ถูกสับเปลี่ยนกับลูกมนุษย์ เชนเจลลิง ในตำนานเรื่องเล่าของชาวยุโรป เชื่อว่าเป็นลูกปีศาจหรือ Dark Fairy ซึ่งเป็น fairy ที่ดุร้าย เป็นอันตรายและมักจะมองมนุษย์เป็นศัตรู เชนเจลลิง มีลักษณะภายนอกที่คล้ายกับมนุษย์ แต่มีบางส่วนที่แปลกประหลาด หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป เช่น มีหูแหลม หรือนิ้วเท้าเกินมาจากปกติ เมื่อโตขึ้นก็จะสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ มีสัญชาตญาณที่แม่นยำ สามารถสื่อสารกับสัตว์ได้อย่างเข้าใจ บางเรื่องเล่าก็บอกว่าพวกมันมีความอยากอาหารที่แปลกประหลาดมากๆ คือกินไม่รู้จักอิ่ม แต่บางครั้งมันก็ไม่สามารถกินอาหารของมนุษย์ได้เลย คนโบราณมีความเชื่อว่าปีศาจหรือ Dark Fairy นั้นไม่มีความรู้สึกและเฉยเมยต่อทุกสิ่ง ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพวกมันมีช่วงอายุที่ยืนยาว แต่เมื่อพวกมันเห็นเด็กทารกที่มีหน้าตาหลากหลาย ก็จะเกิดความสนใจและต้องการทารกคนนั้น โดยเฉพาะเด็กที่มีผมสีบลอนด์จะดึงดูดเหล่า Dark Fairy เป็นพิเศษ เหตุผลสำคัญที่พวกมันต้องการสับเปลี่ยนเด็กนั้น ก็เพราะน้ำนมของมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญต่อการอยู่รอดของเหล่า Dark Fairy หรือสามารถฟื้นฟูพลังได้ แม้ในตำนานจะบอกว่าพวกมันสับเปลี่ยนแค่ตัวเด็ก แต่บางครั้งพวกมันก็ลักพาตัวผู้ใหญ่ไป เพื่อนำไปทรมาน หรือใช้เป็นแรงงานทาส จนกระทั่งคนเหล่านั้นตายไป หรือถ้าไม่ตายก็กลายเป็นบ้าเลยทีเดียว เมื่อ Dark Fairy เลิกสนใจในตัวคน หรือเด็กที่พวกมันลักพาตัวมา ก็อาจจะปล่อยให้อดตายหรือฆ่าทิ้ง แม้ว่าจะมีคนโชคดีได้กลับมายังโลกมนุษย์ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่สามารถเข้ากับโลกมนุษย์ได้ กลายเป็นคนที่แปลกประหลาด และมีน้อยมากที่ถูกลักพาตัวไปแล้วได้กลับมาอีก เพราะส่วนใหญ่แล้วเมื่อโดน Dark Fairy ลักพาตัวไป ก็ไม่มีวันได้ออกจากโลกแห่ง Dark Fairy อีกเลย สิ่งที่ป้องกันไม่ให้ Dark Fairy มาสับเปลี่ยนทารกได้นั่นก็คือ นมวัว เสื้อผ้าของพ่อแม่ที่เข้าพิธีล้างบาปแล้ว เกลือ หรือเหล็ก ของเหล่านี้ถือว่าเป็นของบริสุทธิ์ที่สามารถขับไล่สิ่งสกปรกได้ เมื่อนำไปวางไว้รอบๆเตียงของทารก โดยไม่ให้มีช่องเว้นว่าง Dark Fairy จะข้ามผ่านไม่ได้ เหล็กนั้นถือเป็นอาวุธที่อันตรายและส่งผลต่อชีวิตของพวกมันมากที่สุด หากพวกมันสัมผัสกับเหล็กก็จะถูกลวกเป็นแผลและเจ็บปวดทรมานอย่างมาก และแผลนั้นก็จะไม่มีวันรักษาหายอีกด้วย ตำนานเกี่ยวกับเชนเจลลิงอีกเรื่อง บอกถึงเรื่องราวของหญิงสาวที่พบว่าลูกของเธอเป็นเชนเจลลิง เพื่อนบ้านผู้หวังดีแนะนำให้เธอทรมานเชนเจลลิงเพื่อจะได้ลูกตัวจริงกลับคืนมา แต่เธอก็ไม่ทำ สามีของเธอเองก็แนะนำให้ทิ้งเชนเจลลิงซะ แต่หญิงสาวทำไม่ได้ เพราะในสายตาของเธอ เชนเจลลิงเป็นเพียงเด็กน้อยไร้เดียงสา ทำให้สามีไม่พอใจอย่างมาก แต่มีวันหนึ่ง สามีได้เจอกับลูกชายในป่า ในสภาพที่ร่าเริงมีความสุข เมื่อเด็กน้อยกลับบ้าน ก็บอกว่า เพราะแม่ไม่เคยทำร้ายเชนเจลลิงเลย ดาร์ฟแฟรี่จึงไม่ทำร้ายเด็กน้อย และปล่อยให้เขากลับมายังโลกมนุษย์ มีอีกหนึ่งตำนานที่ดูโหดร้ายกว่า ได้กล่าวว่า พอเห็นลูกถูกดาร์ฟแฟรี่ลักพาตัวขึ้นหลังม้า จึงรีบคว้าเหยือกนมสาดใส่ดาร์ฟแฟรี่ เพราะถือว่านมเป็นของบริสุทธิ์ แต่เหยือกนมนั่นมีน้ำปะปนอยู่ด้วย จึงให้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม เด็กน้อยและดาร์ฟแฟรี่หายตัวไปพร้อมกัน เหลือไว้เพียงกองเลือด มันบ่งบอกถึงโศกนาฏกรรมของเด็กน้อยคนนั้น